สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชม กันในคลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์ มาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีกันย์นะครับ ในช่วง เดือนมกราคมปี 2563 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 เลยนะครับ เดือนมกราคมเข้า ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่าน ในช่วงปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่จะเป็นเช่นไร ผมจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ให้เป็นแนวทาง กับดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหา ข้อมูลแนวทางดวงชะตาชีวิตนะครับ จะได้ประกอบ การอาชีพหน้าที่การงาน การเงินการทองโชคลาภชีวิตครอบครัวเป็นเช่นไรก็จะวิเคราะห์ให้ท่านสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีกันย์ นะครับ จะได้มีข้อมูลแนวทางเรื่องดวงชะตาชีวิตจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกันย์ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 ตามปีนักษัตริย์คือเป็นปีฉลูครับ ดาวที่โคจร ตามจักรราศีในช่วง เดือนมกราคมนะครับ ลัคนาที่สถิตอยู่ในราศีกันย์ครับ ดาวเจ้าเรือนราศีกันย์คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธย้ายไปอยู่ในตำแหน่งของดาวราศีมังกรครับ ราศีมังกรซึ่งไปร่วม ดาว เสาร์และดาวพฤหัสบดีครับ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสในช่วงเดือนมกราคม ส่วนเรื่องของ เจ้าเรือนตนุนะครับ ตนุหมายถึงสุขภาพตัวตนตัวของท่านที่เกิดใน ราศีกันย์เป็นภพเจ้าเรือนนะครับ ดวงดาวชะตาชีวิตที่โคจร มาเบียนดวงชะตาชีวิตท่านในช่วงนี้ส่งผลอิทธิพลให้ท่าน มีอุปสรรคในช่วงนี้ถือว่าดาว ดวงเดินดีครับในช่วงนี้ครับเดือนมกราคมนะครับ สมาชิกที่เกิดราศีกันย์ถือว่า เป็นช่วงดวงดาวที่ส่งผลกระทบกับดวงชะตาชีวิตของท่านมันมีน้อยครับ จะในทางที่ราบรื่นมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องการเงินครับตนุกระดุมพระ ตนุกระดุมพระการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนดาวการเงินคือดาว เจ้าเรือนดาวการเงินคือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในเรือนของดาวอังคารซึ่งเป็นประนะครับซึ่งเป็นดาวเสียนะครับเป็นดาวเสียและมีดาวราหูเล็งอยู่นะครับดาวราหูเล็งอยู่ในช่วงนี้ นะครับการเงินการทองสภาพคล่องนะครับได้มาได้มากใช้มากได้มากใจมากนะครับช่วงนี้ครับ ถือว่าก็ยังส่งผลอิทธิพลการรักษา เก็บจะคิดจะเก็บเงินเก็บทองในช่วงนี้นะครับถือว่า มีอุปสรรคพอสมควรนะครับแต่ว่าโชคลาภการเงินการทองได้มาเรื่อยครับแต่รักษาไม่ได้รักษาไม่อยู่ครับในช่วงเดือน มกราคมครับท่านสมาชิกที่เกิดราศีกันครับ ส่วนดาวต่อไปครับตนุกระดุมพระสัจจพันธุปุตตะอริปัตตนิดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับ เรือนปัตตนิหมายถึงชีวิตครอบครัวหมายถึงการลงทุนธุรกิจร่วมหุ้น ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ เรื่องของครอบครัวนะครับช่วงนี้ดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนของดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์นะครับถือว่าเรือนของปุตตะตนุกระดุมพระสัจจะพันธุปุตตะในภพของบุตตะนะครับ ในภพของบุตตะความวุ่นวายเกิดขึ้นในครอบครัวเรื่องของบุตรมีความขัดแย้งกันพอสมควรนะครับในช่วงนี้ครับ มีความขัดแย้งกันพอสมควรท่านที่มีบุตรมีธิดามีลูกหลานชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ครองของท่าน ก็ถือว่าช่วงนี้ครับอยู่ในเรือนของภพของบุตรบุตรวุ่นวายกับเรื่องบุตรนะครับเรื่องวุ่นวายกับเรื่องบุตรธิดาของท่านนะครับช่วงนี้ครับความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับอาจจะทำให้ท่านที่เป็นครอบครัวที่ ผู้ครองของท่านนะครับมาวุ่น คือลักษณะนะครับลักษณะก็ เอาเรียกว่าลูกทำผิดประการใดก็ตามครับอาจจะมาอยู่ข้างลูกมากกว่าครับมีความขัดแย้งของเรื่องของบุตรธิดามากกว่านะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับเพราะว่าดาวเสาร์ก็ดีครับดาวพฤหัสก็ดีครับดาวพุธก็ดีครับเป็นดาวกาลกินีกันทั้งนั้นนะครับ พฤหัสมาอยู่ในเรือนของกาลี มาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ครับก็ส่งผลวุ่นวายเรื่องของบุตรธิดาพอสมควรนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี่คือสันสมาชิกที่เกิดราศีกันนะครับ เรื่องต่อไปครับปัตตนิบรณสุภกรรมะ อาชีพหน้าที่การงานก็เช่นเดียวกันนะครับหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานเช่นเดียวกัน เพราะว่าดาวพุธคือดาวพุธดาวเจ้าเรือนกรรมะมาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์นะครับในเรือนของดาวเสาร์ ก็มีปัญหาขัดแย้งกระทบกระทั่งคำ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานพอสมควรนะครับโดยส่วนรวมนะครับท่านที่เกิดในราศีกันครับดาวอุตสาหะดาวอุตสาหะดาวกรรมะอยู่เรือนของดาวเสาร์มีความขัดแย้งกันนะครับทางความคิดมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับในช่วงนี้ครับส่วนเรื่องของราพะโชคลาภครับโชคลาภลาภลอยดาวจันทร์สถิตอยู่ในเรือนของ ราศีกรกฎเป็นดาวเกษตรนะครับเป็นดาวเกษตรอยู่ในเรือนราศีกรกฎครับในช่วงวันที่1วันที่2วันที่3มกราคมถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านมีโชคลาภลอยได้รับโชครับลาภนะครับรับโชครับลาภได้ข้าวได้ของนะครับเพราะช่วงนี้ครับดวงเดินดีครับมีปัญหาขัดแย้งเรื่องหน้าที่การงานก็จริงมีปัญหาขัดแย้งเรื่องชีวิต บุตรธิดาก็ดีครับแต่ว่าเรื่องโชคลาภอย่างอื่นยังดีส่งผลดีอยู่นะครับในช่วงนี้ถือว่า ดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิกที่เกิดราศีกันก็ดีระดับหนึ่งนะครับดีระดับหนึ่งนะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองนะครับได้มากใช้มากได้มากจ่ายมากครับแต่โชคลาภลอยมันมาเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ครับช่วงเดือนมกราคมนะครับแต่ปัญหาเรื่องหน้าที่การงานก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะครับ ปัญหาเรื่องที่การงานมีอุปสรรคเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความ เบื่อหน่ายในที่การงานที่ได้กระทำอยู่ในชีวิตประจำวันมากกว่านะครับในช่วงเดือนมกราคมเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็อยู่ที่ ดวงชะตาของท่านนะครับมีปัญหาขัดแย้งท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายนะครับให้มันผ่านพ้นไปนะครับสักระยะครับ ดาวพุธโคจรสถิตอยู่ในราศีของดาวเสาร์แค่ระยะช่วง1เดือนครับจากนั้นไปก็จะย้ายมาอยู่เรือนของภพของ กับเรือนราศีกุมครับภพของราศีกุมก็จะมีอุปสรรคอยู่นะครับถ้าเข้าเรือนของ ดาวพฤหัสนะครับอยู่ในเรือนของเดือนปัตตนิก็จะส่งผลทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหน้าที่การงานถึงจะราบรื่นดีขึ้นในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถือว่าเหนื่อยกับการประกอบอาชีพหน้าที่การงานถ้าเป็นนักลงทุนธุรกิจรวมหุ้นก็ตามนะครับช่วงนี้ครับจะไม่ส่งผลเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าการเงินการทอง มีความหายนะมีความขาดทุนมากกว่านะครับช่วงเดือน มกราคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดในราศีกันครับ มาดู ทักษะวันเกิดประกอบนะครับเพื่อความชัดเจนของดวงชะตามากยิ่งขึ้นไปนะครับ ทักษะวันเกิดไล่ตั้งแต่ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับอาทิตย์เป็นบริวารตกเรือนพันธุครับดาวบริวารเดินดีครับไม่มีปัญหาอุปสรรคเลยครับดาวบริวารไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ครับดาวปัตตนิตนุกรุมภาสจพันธุดาวบริวารคือดาวอาทิตย์เป็นบริวารเดินดีครับวันอายุ สุขภาพก็ดีครับสุขภาพช่วงนี้ครับสุขภาพ ถือว่าส่งผลดีมากครับช่วงนี้ครับอายุเดช ดาวอังคารคือเดชตกมรณะเดชตกมรณะในที่นี้ นะครับเดชตกมรณะในที่นี้อาจจะไม่ส่งผลดีเท่าที่ควรครับในช่วงเดือนมกราคมดาวเดชเสียครับในช่วงนี้อาจจะมีความขัดแย้งมีคนตำหนิมากกว่านะครับในช่วงนี้ครับนะต้องระวังนะครับท่านสมาชิกมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หน้าที่การงานนะครับมีปัญหามากนะครับในช่วงนี้ครับเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความท้อแท้อยากจะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานก็มีมากนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีคือดาวพุธดาวสีดาวกัมมะคือดาวสี ดาวสีในส่งผลดีนะครับดาวพุธดาวสีครับส่งผลดีอยู่เรียกว่าคุ้มครองท่านได้อยู่นะครับในช่วงเดือนมกราคมเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานถือว่า ไม่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเทศเกิดแก่แต่ว่ามีปัญหาเรื่องเกิดความ เบื่อนะครับเบื่อการประกอบอาชีพการงานที่ทำอยู่ในประจำนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับวันอายุเดชศรีมูละดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์โยกย้ายในที่การงานมีหรือไม่ในช่วงนี้ไม่มีครับเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะในที่การงานหน้าที่การงานก็ถือว่ายัง ราบรื่นดีครับหน้าที่การงานราบรื่นดีนะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้างมีปัญหาขัดแย้งกับหัวหน้าบ้างมีปัญหาขัดแย้งกับคนรอบข้างบ้างเท่านั้นนะครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีนะครับ ดาวมนตรีคือดาวราหูครับดาวราหูเป็นดาวมนตรีดาวมนตรีเดินดีครับปัตตนิมรณสุภาดาวมนตรีคือดาวราหูตกเรือนสุภาคือว่ามีคนมาทำความจงชีเหลือก็กุลดีครับส่วนดาวกาลิกนีคือดาวศุกร์ครับศุกร์เป็นการลีตกเรือนสหัชชะครับตนุกดุมภาสหัชชะระวังถูกคนต้มคนโกงทนเรขัดหลังเพื่อนฝูง ขัดแย้งกันนะครับการลงทุนธุรกิจร่วมหุ้นกันอาจจะไม่ส่งผลดีเท่าที่ควรนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับการเงินการทองสภาพคล่องนะครับมีปัญหาครับ <coughs> มีปัญหากับท่านพอสมควรนะครับท่านที่เกิดในราศีกันนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ราศีกันนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารบริวารตกเรือนลาภะ บริวารตกเรือนลาภะได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์ราบรื่นดีมากครับบริวารอายุสุขภาพมีปัญหาสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับปัญหาสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยต้องระวังนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ครับสุขภาพค่อนข้างที่จะไม่ดีครับในช่วงนี้ครับระวังปัญหาเรื่องสภาวะโรคโควิด -19 นะครับต้องระวังด้วยนะครับก็เตือนสมาชิกไว้ก่อนครับวันอายุสุขภาพตกมรณะครับดาวยุทธตกมรณะในช่วงนี้ถือว่าส่งผลในทางที่ไม่ดีครับวันอายุเดชดาวเดชเดินดีครับดาวเดชเดินดีอยู่ไม่มีอุปสรรคอะไรครับวันเดชครับดาวสีดาวเสาร์คือดาวสีมีความสำเร็จมีความราบรื่นดีครับในช่วงนี้เรือน ดาวบุตรเป็นสีดาวสีคือดาวบุตรในเกณฑ์ที่จะต้อง ถ้าท่านที่มุ่งหวังที่จะ อยากจะได้บุตรธิดาทายาทขึ้นมาจุติมากำเนิดในช่วงนี้ส่งผลดีครับเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจาก ได้บุตรได้ธิดามีมากที่สุดนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับวันอายุเดชศรีมูละเกณฑ์มูละได้หลักทรัพย์หลักฐานดีหรือไม่ดาวหลักทรัพย์หลักฐานคือเกณฑ์มูละโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือไม่ไม่มีการเกณฑ์โยกย้ายไม่มีครับ มูละ บริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะในที่การงานเดินดีครับหน้าที่การงานไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรครับอุตสาหะมนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีเพื่อนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลครับเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องถือว่าส่งผลดีมากครับในช่วงนี้หน้าที่การงานราบรื่นดีนะครับอุตสาหะมนตรีกาลีและส่วนดาวกาลิกินี ดาวกาลิกินีคือดาวอาทิตย์เป็นดาวกาลีตกเรือนพันธุพันธุพวกกองบริวารวงศาคณาญาติก็มีปัญหากันนะครับมีปัญหาอยู่ระดับหนึ่งนะครับในช่วงนี้แต่ว่ายังไม่มีอุปสรรครุนแรงถึงขั้นข้อพิพาทกันนะครับในช่วงนี้ครับถือว่า ดวง ดาวกาลกินีคือดาวพันธุพันธุเป็นกาลีในที่นี้ อยู่ช่วงระยะ 1 เดือนไม่มีอุปสรรคอะไรครับแก้ปัญหาได้นะครับท่านที่เกิดใน วันจันทร์คือว่าราบรื่นดีครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับได้ข้าวได้ของได้สิ่งของที่ท่านพึงปรารถนาในช่วงวาระเทศกาลขึ้นปีใหม่นะครับแต่ปัญหาเรื่องสุขภาพครับ สุขภาพเท่านั้นนะครับระวังปัญหาสุขภาพครับการที่จะต้องไป เลี้ยงสังสรรค์ในกลุ่มชุมชนก็ต้องระวังนะครับช่วงนี้ครับมีปัญหานะครับโรคภัยไข้เจ็บที่มันระบาดคือโควิด -19 มันระลอกกลับเข้าขึ้นมาใหม่ก็ต้องระวังสุขภาพทุกท่านนะครับท่านที่เกิดใน วันจันทร์ราศีกันนะครับวันจันทร์ราศีกันในช่วงเดือนมกราคมนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันอังคารครับอังคารเป็นบริวารบริวารตกมรณะครับ บริวารคือดาวอังคารดาวอังคารคือดาวตกมรณะมรณะในที่นี้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองบริวารอายุสุขภาพก็ดีครับมีปัญหาอุปสรรคอะไรครับสุขภาพครับวันอายุเดชดาวเดชเดินดีครับดาวเดชเดินดีดาวสีเดินดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับดาวทั้งเดชทั้งสีนะครับเดินดีครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไม่มีครับในช่วงนี้ครับไม่มีการโยกย้ายไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเดินทางครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานเดินดีครับอุตสาหะดีครับดาวศุกร์เป็นดาวอุตสาหะเพื่อนฝูงครับอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องหน้าที่การงานส่งผลทิศทางดีครับอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีคือดาวอาทิตย์ครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนดีครับช่วงนี้ครับไม่มีปัญหาครับส่วนดาวกาลกินีคือดาวจันทร์ครับดาวจันทร์เป็นกาลีนะครับเป็นมีปัญหาเรื่องโชคลาภลาภลอยช่วงนี้ณวันที่1ที่2เกณฑ์ที่จะต้องได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของสิ่งของที่ พึงจะได้ในช่วงวาระเทศกาลปีใหม่ช่วงนี้ปีนี้ท่านอาจจะไม่ได้รับสิ่งของของขวัญเลยนะครับในช่วงนี้ครับไม่ราบรื่นดีเท่าที่ควรนะครับช่วงนี้ครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ พุธเป็นบริวารบริวารตกเดือนปุตตะถือว่าได้หลักทรัพย์หลักฐานได้ข้าวได้ของได้บริวารคือบุตรครับท่านที่มุ่งหวังที่ปรารถนาอยากจะมีบุตรมีทายาทขึ้นมาเกิดก็เกณฑ์ที่จะได้บุตรมากำเนิดมาเกิดมีมากที่สุดนะครับวันอายุสุขภาพดีครับสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรครับวันอายุเดชดาวเดชเดือนนี้ครับดาวพฤหัสคือเดชส่งผลให้ท่านมีความราบรื่นมีคนมาทำค้ำจุนช่วยเหลือก็คนดีครับดาวเดชครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีนะครับดาวราหูคือดาวสีมีโชคมีลาภเกณฑ์เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ลาภลอยมีครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละคือดาวศุกร์ดาวมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีครับในช่วงนี้ครับ ดาวการเงินการทองดีครับวัน เดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับอุตสาหะวิริยะดีช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ไม่มีเกณฑ์โยกย้ายที่ไม่มีเกณฑ์โยกย้ายในที่การงานครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรีนะครับดาวมนตรีในที่นี้นะครับดาวมนตรีคือดาวจันทร์นะครับดาวมนตรีคือจันทร์คนมาทำการยนมีโชคมีลาภครับคนที่เหลือก็เกินได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของนะครับซึ่งที่ในช่วงปีใหม่นี้ถือว่าเกณฑ์ที่ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับพุธกลางวันราศีกันนะครับราศีกันส่งผลโดดเด่นดีมากครับเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภลาภลอยบังเกิดขึ้นได้ข้าวได้ของสิ่งของที่ท่านพึงปรารถนาในช่วงวันละเทศกาลขึ้นปีใหม่ก็จะส่งผลอำนวยให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับการเงินการทองสภาพคล่องดีนะครับในช่วงนี้ครับส่วนดาวกาลิกินีไม่ส่งผลครับดาวอังคารเป็นดาวกาลีตกมรณะไม่ส่งผลอิทธิพลกับดวงชะตาชีวิตท่านไม่เบียดเบียนดวงชะตาชีวิตท่านนะครับถือว่าราบรื่นดีครับสมาชิกที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ราศีกันครับเสาร์เป็นบริวารตกเรือนบุตตะครับเกณฑ์ที่จะได้บุตรธิดามาจุติมากำเนิดมีมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับท่านที่มีบุตรมีทายาทยากก็เกณฑ์ที่จะต้องบุตรมาจุติกำเนิดมากที่สุดครับบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับอายุนะครับวันอายุเดชดาวเดชคือดาวราหูเป็นดาวเดชตกเรือนสุภะหรือว่าอำนาจวาสนาชะตาส่งผลทิศทางดีนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวศุกร์คือดาวสีตกเรือนสหัชชะหรือว่าเพื่อนเป็นสีนำโชคนำลาภมาให้นะครับช่วงนี้ครับ เพื่อนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำจุนเพื่อนดีก็ส่งผลทิศทางดีครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละ ดาวมูละคือดาวอาทิตย์ดาวมูละ ดาวมูละตกเรือนพันธุหรือว่าดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์เดินทางไม่มีครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสี บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับโชคลาภลาภลอยจากหน้าที่การงานราบรื่นดีครับ หน้าที่การงานดีครับอุตสาหะมนตรีส่วนดาวอังคารเป็นดาวมนตรีช่วงนี้ครับอุปถัมภ์ค้ำจุนคนช่วยเหลือก็คุณต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับในช่วงเดือนมกราคมครับ ขอความหวังความที่พึ่งจากคนอื่นช่วงนี้อาจจะเหนื่อยครับพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าครับมนตรีส่วนดาวกาลีกินีครับดาวกาลีคือดาวพุธดาวพุธเป็นกาลีตกเรือนบุตรนะครับเพื่อนเป็นกาลีอาจจะมีบุตรทายาทคนที่มีบุตรมีธิดาก็จะค่อนข้างที่จะบอกกันลำบากครับช่วงนี้ครับ เกณฑ์ที่จะมีปัญหากระทบกระทั่งคำพูดคำจากับบุตรกับธิดามีมากที่สุดนะครับในช่วงนี้ครับช่วงเดือนมกราคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับพฤหัสเป็นบริวารตกเดือนบุตตะครับเกณฑ์ที่จะได้ บุตรธิดามาจุติมากำเนิดมีมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับสุขภาพนะสุขภาพแข็งแรงดีครับวันอายุเดชดาวศุกร์คือเดชอำนาจวาสนาเพื่อนฝูงเป็นเดชเป็นเดชคือ เกณฑ์ที่เพื่อนฝูงมาทำความจุนที่เหลือเกื้อกูลมีมากครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีมีความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานราบรื่นดีครับช่วงนี้ครับหน้าที่การงานส่งผลทิศทางให้ท่านราบรื่นดีได้รับได้เกียรติได้รับการปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะครับวันอายุเดชสีมูละเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีครับนี่จะได้หลักทรัพย์หลักฐานหน้าที่การงานมั่นคงดีครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานดาวอังคารเป็นดาวอุตสาหะตกมรณะช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายมีเกณฑ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้ครับหรือว่าเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีนะครับดาวพุธเป็นดาวมนตรีบุตรธิดาบุตรธรรมความจนที่เหลือก็คุณส่งผลดีครับส่วนดาวกาลีคือบุตรเป็นกาลีบุตรเป็นกาลีมีปัญหาขัดแย้งกับบุตรกับธิดาต้องระวังนะครับมีปัญหาขัดแย้งหรือท่านที่ได้บุตรมาจุติมากำเนิดอาจจะมีตำหนินะครับมีตำหนิในช่วงเดือนมกราคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนราหูครับ พุธกลางคืนพุธราหูเป็นบริวารบริวารตกเรือนสุภะ มีความสุขมีความราบรื่นดีครับในช่วงนี้ตกวันตกเรือนสุภะครับไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับวันอายุสุขภาพดีครับดาวศุกร์เป็นดาวยุสุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนอายุเดชดาวอาทิตย์เป็นเดชอาทิตย์เป็นเดชตกอำนาจวาสนาชะตาชีวิตส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับตอนนี้รับเกียรติยศได้รับตำแหน่งที่การงานดีขึ้นครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวจันทร์คือดาวสีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมในช่วงวันที่1วันที่2เกณฑ์ที่ได้รับโชครับลาภหรือว่ามีคน ซื้อข้าวซื้อของให้ก็มีมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะวันที่1วันที่2วันที่3ครับวันอายุเดชสีมูละนะครับเกณฑ์มูละดาวมูละในที่นี้เกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่สายเกณฑ์เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานมีมากที่สุดนะครับเกณฑ์โยกย้ายหน้าที่การงานมีมากที่สุดครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับอุตสาหะมนตรี กาลีนะครับทั้งดาวมนตรีทั้งดาวกาลีดาวการงานเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนมกราคมท่านที่เกิดใน วันพุธกลางคืนครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานมนตรีคือดาวเสาร์บุตรธิดาอุปถัมภ์ความจนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับช่วงนี้ครับถือว่าเกณฑ์โชคลาภลอยมีคนทำความจนช่วยเหลือเกื้อกูลส่วนดาวพฤหัสเป็นดาวกาลกินีนะครับดาวกาลีในที่นี้ดาวกาลกินีคือผู้หลักผู้ใหญ่ มีตำหนิติติงนะครับในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาขัดแย้งในทางความคิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับส่วนดาว เกณฑ์หน้าที่การงานก็สำคัญครับหน้าที่การงานเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่การงานดีขึ้นครับท่านไม่ปรารถนาที่จะไปแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ขัดแย้งกับความคิดของผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าท่านเดินทางไปก็จะส่งผลให้ท่านราบรื่นดีครับในช่วงนี้ครับคือเรื่องของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ศุกร์เป็นบริวารบริวารตกเรือนสหัชชะบริวารเดินดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับในช่วงนี้ครับบริวารเดินดีครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพดาวอาทิตย์เป็นดาวอายุตกเรือนพันธุสุขภาพดีแข็งแรงดีครับไม่มีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนไม่มีครับวันอายุเดช ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์เป็นเดชเดชตกเรือนลาภะตำแหน่งอำนาจวาสนาชะตาชีวิตดวงชะตาชีวิตดีขึ้นนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวอังคารเป็นดาวสีในที่นี้อังคารสุขภาพมีปัญหาสุขภาพนะครับอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเรื่องสุขภาพครับ วันอายุเดชสีมูละเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์เดินทางไกล ไม่มีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีเกณฑ์เดินทางไกลครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับหน้าที่การงานดีไม่มีอุปสรรคอะไรครับอุตสาหะมนตรีนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ทำความจนช่วยเหลือกักวลเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานราบรื่นดีครับอุตสาหะมนตรีกาลีส่วนดาวราหูเป็นดาวกาลิเนตกเรือนปัตติมรณสุภะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนฝูงครับลองเพื่อนตมตรงทรยศหักหลังครับพอดาวสหัชชะคือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์เป็นดาวสหัชชะมีปัญหาครับบริวารเพื่อนฝูงมีปัญหาครับเพื่อนเป็นบริวารมีปัญหาขัดแย้งกันระวังถูกต้มถูกโกงถูกหักหลังนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับราศีกันครับนี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต ราศีกันสำหรับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดทั้ง8 วันครับตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันเสาร์วันพฤหัสวันราหูและวันศุกร์ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะกับสมาชิกท่านผู้ชมนะครับที่เกิดราศีกันที่เข้ามาติดตามรับชมจะได้มีแนวทางการดำเนินชีวิตในช่วงวาระ เดือนมกราคมปี 2564 ปีใหม่นะครับปีใหม่ดวงชะตาชีวิตท่านบางท่านก็อาจจะส่งผลมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นมีความสำเร็จนะครับแต่บางท่านก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะครับอยู่ที่ดวงดาว ที่มันโคจรไปในแต่ละวันจุติกำเนิดของท่านนะครับว่าสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในแต่ละวันที่ส่งผลในทางดวงชะตาชีวิตไม่ดีไม่ราบรื่นนี้ก็ในช่วงนี้นะครับช่วงเทศกาลขึ้นไปไม่ควรมันที่จะทำบุญทำทานนะครับปล่อยนกปล่อยปลาบ้างนะครับในช่วงนี้ครับสิ่งที่มันมีอุปสรรคติดขัดก็ อาจจะราบรื่นจะผ่านพ้นไปวิกฤตการณ์ต่างๆให้ผ่านพ้นไปสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับไม่ว่าท่านที่จะดวงดีก็ตามไม่ดวงดีก็ตามครับควรที่จะหมั่นรักษาสุขภาพของตน ของตัวท่านเองนะครับช่วงนี้สภาวะโรคโควิด -19 ระบาดทั่วโลกนะครับประเทศไทยเราก็ถือว่าเกณฑ์ที่จะต้อง ติดโรคระบาดคือ คนที่ได้รับเชื้อก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับ มากพอสมควรในรอบที่2ครับในรอบที่2ถือว่ามีมากพอสมควรสมาชิก ไม่ควรที่จะประมาทตนเองนะครับท่านประมาทความหายนะก็จะเกิดขึ้นนะครับ ทุกคนก็อยากให้สุขภาพของแต่ละคนแต่ละท่านดีครับ ถ้าท่าน ประมาทแล้วหรือว่าไม่รักษาสุขภาพตนเอง เป็นนักดื่มนักเที่ยวนักกินก็เที่ยวดื่มสังสรรค์จนให้ครับก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะบังเกิดขึ้นนะครับ นี่คือท่านที่เกิด ราศีกันนะครับ บางท่านอาจจะดวงดีบางท่านอาจจะดวงไม่ดีครับ ส่วนตัวเลขมงคลกับชีวิตของท่านนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ มาเล็งถึงดาวจันทร์ครับ ดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์อิทธิพลของดาวจันทร์ก็ส่งผลทิศทางในดีครับ ทิศทางดีตัวเลขที่เป็นมงคลในวันที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกครับ ในรอบของวันที่ 16 นะครับ ในวันที่ 16 มกราคม 2564 ครับ 2564 น่าจะเป็นวันที่ 17 ครับ โดยปกติแล้วสลากกินแบ่งก็จะออกในวันที่ 17 มกราคมนะครับ ในวันที่ 17 มกราคม ในวันที่ 16 มกราคมจะเป็นวันครูครับ จะเป็นวันครูในทุกๆสัปดาห์ครับ ในทุกๆเดือนทุกๆปีที่ผ่านมาครับ วันที่ 17 มกราคมนะครับ ดวงดาวที่โคจรสถิต เกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภดีหรือไม่ครับ โชคได้โชคลาภดีหรือไม่ครับ ช่วงนี้ครับดวงดาวที่มันโคจรอิทธิพลกับดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีกันครับ ควร เลขที่ควรเสี่ยงเป็นเลขมงคลกับชีวิตของท่านนะครับ ชีวิตของท่าน ก็อยู่ที่นะครับ เลขตัวนี้ครับ เน้นมาที่นะครับ ดาวที่จะต้องโคจรขึ้นย้ายครับ คือดาวเกตครับ ดาวเกตคือหมายถึงเลข 9 ครับ เลข 9 สถิตอยู่ในราศีธนูครับ ราศีธนูดาวเจริญราศีธนูคือดาวพฤหัสครับท่านฉะนั้นเลขเด่นที่จะเป็นเลขมงคลกับท่านก็คือควรที่จะยึดเลข 9 เป็นหลักครับ ถ้าเลข 9 เป็นหลักเลขที่จะมาคู่กันมากที่สุดก็คือ ดาวศุกร์จะโคจรไปร่วมกับเลข 9 ครับ ดาวเกตครับ ดาวศุกร์เลข 6 ครับควรที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 ควรจะเป็นเลข 69 หรือ 96 ครับ 6996 เท่านั้นนะครับ เลขที่จะเป็นเลขเด่นกับดวงชะตาชีวิตของท่านณวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกในวันที่ 17 มกราคมนะครับ นี่คือเลขมงคลกับชีวิตของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีกันนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคมครับ 996 เท่านั้นนะครับเลขวิ่งเลขที่ให้โชคให้ลาภกับดวงชะตาของท่านนะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ ให้สมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพหน้าที่การงาน การดำเนินการใช้ชีวิตในแต่ละวันจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าคนเราความถ้าอยู่ในความประมาทความหายนะก็จะเกิดขึ้นนะครับทำให้ชีวิตของตัวท่านเองมีความเดือดร้อนทำให้ชีวิตของคนในครอบครัวมีความเดือดร้อนไปตามนะครับบางคนบางท่านเป็นหัวหลักเป็นเรี่ยวแรงของครอบครัวก็จะมีปัญหาครับเจ็บไข้ได้ป่วยครับสำคัญที่สุดครับ ความหายนะเกิดขึ้นเจ็บไข้ได้ป่วยคือสำคัญที่สุดโรคโควิด -19 ไม่ อยู่กับไม่เป็นผู้ใดไม่เป็นคนนั้นก็จะมีความสุขแล้วก็ว่ามีลาภอันประเสริฐครับความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอโรคยาปรมาลาภานะครับ ความไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นลาภอันประเสริฐขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคน มีความปลอดภัยหลุดพ้นนะครับ จากโรคภัยไข้เจ็บนะครับขอให้ ทุกท่านทุกคนได้รักษาสุขภาพของตัวท่านเองนะครับผ่านตลอดปี 2564 ครับเข้ามกราคมไปแล้ว ทุกคนทุกท่านประกอบอาชีพการงานอันใดก็ตาม ให้มีแต่ความสำเร็จความราบรื่นความสุขความสมหวัง เงินทองไหลมาเทมาทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ